พี่บ้าบอกว่าคุณลำชนพี่บะมาตะกี้
ฮะฉันเหรอ
อ๋อฉันเองค่ะคุณคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะคุณรัมเขาเป็นคนที่ไม่เอาฉันน่ะ
คนเดียว3
คนที่ไม่เอาคุณ
ใช่
เพราะว่าฉันโชคดีนะคุณ
ฉันอยากซุกอะไรนุ่มๆนะคุณรัม
อะไรอะนะ นุ่นนะนะ
ฉันอยากซุก
อยากนอนหมอนโรงพยาบาล
ฉันอยากซุกอะไรนุ่มๆนะแต่ไม่มีคนให้ซุกนะ
นะตอนนี้ฉันยังไม่เจอทางกลับแล้วฉันเริ่มคิดถึงบ้านแล้วนะ
ถ้าคุณอยู่ที่นี่คุณจะคิดถึงฉันค่ะ
โอ้ น้าช่วยฉันด้วยนะ
ฉันช่วยไม่ได้หรอก
เพราะว่าเขาก็คิดถึงฉันเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ผมไม่ได้คิดถึงคุณแล้วนะครับ
คุณไม่คิดถึงฉันแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
คุณตัดใจจากฉันแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะรู้เรื่องค่ะ
แล้วสองคนมางอนอะไรกันตรงนี้คะเนี่ย
อ๋อไม่ได้งอนค่ะ
นึกว่าเปิดแล้วโอ้
โอ้ชาวบ้านรู้หมด
มันรู้ชาวเถอะเฮีย
แค่คันเดียว
ไม่นะ
อ้าวกูละงง
แต่ฉันมีป้านะป้าก็อยู่ที่นี่แหละ
อ๋อคือมากับป้าเหรอ
ป้าอยู่ที่นี่อยู่แล้วอ่ะในอนาคตป้าไม่ได้อยู่กับฉันแล้วล่ะ แต่ฉันกลับมาฉันยังเจอป้าอยู่นะ เข้าใจมาก
ครับแต่พี่สาวแต่งตัวคุ้นๆมากเลยอะครับ
เหมือนพ่อหนูสมัยก่อนเลย
เหมือนคนคนนึงที่หนูรู้จักอะครับใช่
ใครอะ
ออกไปเราจะรู้เหรอครับ
ไม่นะจะอยากรู้ว่าเขาเป็นใครเฉยๆนะ
เป็นคนธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าแต่งตัวคล้ายกันเลยอะครับ
ฉันจะไม่โดนกระทืบใช่ไหมไปแต่งตัวคล้ายเขาน่ะ
ไม่หรอก
ไม่ครับ
เห็นแล้วคิดถึงเฉยๆอะครับ
กอดได้นะ
อุ๊ย อยากให้หนูกอดก็บอกมาเถอะ
อ้าว ก็เผื่อหนูอยากกอดไงเผื่อจะแทนได้เนี่ย
ลุงพี่บ้ามาแล้วลุง
นะ
ว่าไงครับคุณลำ
จะถามนะประมาณ3 ชั่วโมงได้นะ
ฟังเหตุผลเขาแล้วไม่ลองแบบว่า
นะพอมีเวลานิดหน่อยสัก3 ชั่วโมงว่า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นคุณรำฉันว่ามันนานเกินไปนะ
อ๋อนานไปแล้วนะ
ใช่ตอนนี้ฉันกำลังติดขัดปัญหาเรื่องนึงนะ เรื่องที่คน เขาไม่ยอมต่อสู้กันเนื่องจากว่ามีเงื่อนไขแอบซ่อนแอบแฝงอยู่บางประการนะ
เช่น
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะเขาถ้าเกิดว่าเขาแอบซ่อนฉันก็คงไม่รู้เพราะถ้าเกิดว่าฉันรู้มันก็คงไม่ซ่อนใช่ไหมล่ะ
อ๋อโอเคฉันถามน้าผิดเองฉันขอโทษ แล้วน้าอยากให้ฉันช่วยอะไรไหมล่ะ
ฉันว่าคุณรำอ่ะควรจะไป ไปเปลี่ยนกางเกงสักนิดนึงนะคุณรัม
ทำไมอะนะกางเกงฉันออกจะสวยอ่ะ
มันเรียวเกินไปนะ
มันรัดดีนะที่น้าบอกว่ามันแท็บไว้มันจะได้ไม่หลุดไง
แล้วคุณรัมเก็บซ่อนมันไว้ในร่องก้นของคุณรัมหรือยังอ่ะ
อ๋อฉันเอามีดที่คุณคนนั้นถือน่ะเฉือนมันทิ้งไปแล้วล่ะ
นี่คุณรัมเสียหำไปแล้วงั้นเหรอ
ใช่นะแล้วฉันเจาะรูให้มันแล้วด้วยนะ
ระบายอากาศทางไข่งั้นเหรอ
แน่นอนนะ
คุณรัมนี่ช่างเป็นคนที่สุดยอดจริงๆเทคโนโลยีอนาคตที่มันช่วยได้จริงๆนะคุณรัม
นะก็ปล่อยไปเรื่อย <coughs> นะฉันมีคำถามหลายคำถามเลยนะจากสิ่งที่เราคุยกันเมื่อวานนะจะให้ฉันพูดตรงนี้เลยไหมหรือว่า
พูดมาสิคุณรัม
คือ พวกฉันค่อนข้างที่จะ งงกับสิ่งที่ฉันจะต้องทำนะว่าจะต้องทำอะไรขอบเขตประมาณไหนอะไรที่ฉันยุ่งได้และยุ่งไม่ได้นะว่าฉันจะต้องยึดกฎของสภาหรือยึดกฎของตำรวจนะ
หน้าที่ของคุณรัมนะก็คือเวลาที่ตำรวจมีปัญหาเขาจะตามคุณรัมไปเคลียร์ เรื่องการพูดคุยที่ไม่ลงรอยเป็นหน้าที่คุณรัมทั้งหมด
กับทุกอย่างใช่ไหมนะ
ทุกอย่าง
แก๊งแล้วก็ประชาชนด้วย
ถูกต้องคุณรัม
แล้วถ้า มีอะไรที่ฉันตัดสินใจไม่ได้ฉันก็ต้องมาถามนะถูกมาก
ถูกต้องถามคนในสภาได้เลย
คือ แล้วเวลาทำงานล่ะนะฉันจะ ชิวๆของฉันได้ตามปกติเลยใช่ไหมแล้วก็รอเขาเรียกฉันถึงจะต้องกลับเข้ามา
เดี๋ยวเงื่อนไขการทำงานอ่ะเดี๋ยวจะให้คุณลำอ่ะ มีคุณลำมียศของตำรวจอยู่แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ฉันว่ายังนะ
เดี๋ยวคุณลำอ่ะไปคุยกับคุณหมวย แต่อย่าผวนนะเดี๋ยวมันหมุน
โอเค แต่คือที่ฉันคุยกับคุณหมวยเมื่อวานอ่ะเหมือนถ้าเกิดฉันมียศแล้วอ่ะเหมือนการทำงานของพวกเขาจะต้องหนักขึ้นเพราะฉันอาจจะไม่ได้ไล่ล่าไปกับพวกเขานะ หมายความว่าต่อให้ฉันเขาเรียกว่าอะไรล่ะต่อให้ฉันอยู่ข้างในแต่ฉันไม่ได้ปฏิบัติงานการคนที่ทำผิดก็ยังทำผิดได้อยู่นะ
ใช่คืออย่างนี้คุณรำคือคุณรำอ่ะเดี๋ยวต้องรอคุณหมวยมาแล้วคุณรำก็คุยกับเขาว่าคุณรำจะต้องทำอย่างไรบ้าง ต้องเข้าเวรต้องเข้าวอ ไว้ตลอดไหมเผื่อเขาเรียกตัวเวลาเจรจา
เอายามาเลย
แค่นั้นเองคุณรำ
พอดีฉันกลัวกระทบกับงานของตำรวจน่ะถ้าเกิดฉันเข้าไปแล้วแล้วฉันไม่ได้ออกไป ไล่ล่าโจรไปกับเขาอะไรเงี้ยฉันกลัวว่า คนที่เขากระทำผิดหรือผู้กระทำผิดจะสบายน่ะ
เงื่อนไขทั้งหมดมันอยู่ที่ตำรวจนะคุณรำคุณรำก็ต้องลองคิดดู ส่วนเรื่องตอนนี้เนี่ยถามนิดนึงนะคุณรำมีนกอยู่ในคอเหรอ
มันมีนกออกมาจากคอเหรอ
ใช่
สงสัยฉันเอาไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังน่ะฉันแอบไปได้มาตอนที่ฉันเดินป่าน่ะ มันยังไม่ตายเหรอฉันนั่งทับมันไปแล้วนะ
ฉันว่าคุณรัมนี่น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีกระเป๋าเยอะเหลือเกินนะพกแต่ละอย่างนะคุณรัม
แล้วพอดีฉันเหมือนโดเรมอนน่ะ
แต่โดเรมอนน่ะไม่มีหำนะสิ
อ้าวไม่มีเหรอ
ใช่โดเรมอนมันเป็นหุ่นยนต์นะ
งั้นฉันอาจจะเป็นหุ่นยนต์เหมือนโดเรมอนก็ได้นะ
ไม่เชื่อเดี๋ยวขออนุญาตให้หลานผมลองทดสอบดูแล้วกันอายุบีบดู
เลยนะใจเย็น
จุนบีบดู
อย่านะ
จิ้ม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 ได้ไหมครับลุง
ลองจิ้มดูลองจิ้มดู
จิ้มปุ๊บระวัง มือมันสะบัดหัวไปเลยนะ
พี่ยูลองจิ้มดู
อันนี้คุณรำไม่ได้เลี้ยงไก่ชนใช่ไหม
น่าจะนะฉันก็ไม่ได้อยากจะเลี้ยงไก่ชนหรอกนะ
จุนน่าจะอยากลองจิ้มใช่ไหมจุน
อย่าเลยนะ
จุนจิ้ม
จิ้มจิ้มนะดีกว่าจิ้มนะดีกว่า
ชา
อย่าจิ้มของผมดีกว่าคุณรำเดี๋ยวมันฟาดปากคุณรำแตกนะ
อุ้ยน้าหมายถึงมือใช่ไหม
ถูกต้องมันจะสะดุ้งไง
มือครับมือ
มือมันจะสะดุดไง
พี่ไออยู่ไหนพี่
อยู่หน้าสภาครับ คุย
นั่นแหละคุณรำไม่มีอะไรเลย เรื่องมันก็มีแค่นี้คุณรำไปคุยกับคุณหมวยได้เลยนะ
อ๋อขวามือใช่ไหม
แต่ฉันเท่าที่ฉันคุยแล้วนะเหมือนเขาจะให้ยึดการปฏิบัติของตำรวจอ่ะซึ่งฉัน นั่นแหละไม่รู้ว่าจะเป็นการเรื่องมากไหมหรือ จะยังไงคือฉันรู้สึกว่าฉันออกมาจากกลาโหมแล้วฉันไม่อยากจะกลับเข้าไปขนาดนั้นนะพอมันมีการข้อปฏิบัติข้อกังขาฉัน รู้สึกว่ามันจะทำงานลำบากนะอย่างเช่นการเข้าบ่อนไม่ได้นะ ฉันต้องทำงานขาวนะงานขาวฉันเอง
งั้นอย่างนี้คุณรำก็ต้องรับเป็นจ็อบละ แล้วติดต่อให้หมวยติดต่อคุณรำไปเป็นจ็อบเสริมพิเศษ
อ๋อได้นะถ้าอย่างนั้นจ็อบเสริมพิเศษก็ยินดี
มีเบอร์คุณหมวยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปคุยกับคุณหมวยให้แล้วกันนะคุณลำ
ได้เลยก็ทุกครั้งที่ฉันออกปฏิบัติงานที่โดนเรียกฉันอาจจะใส่ชุดแต่ถ้าฉันไม่ได้ใส่ก็แปลว่าฉันไม่ได้ปฏิบัติงานอยู่อย่างนั้นดีไหมอะนะ
ได้หมดเลยคุณลำตอนนี้ฉันกำลังงงอะ
ว่า
ตอนนี้ข้อมูลทั้งหมด ฉันไม่เคยได้รับข้อมูลเรื่องนี้มาก่อนเลยนะฉันกำลังงงกับข้อมูลที่ตีอยู่ในหัวฉัน
น้าไม่อยู่นะเมื่อวานนะฉันไปคุยกับคุณหมวยมาเขาบอกว่าให้ฉันยึดข้อปฏิบัติของตำรวจ ก็คือพวกการปฏิบัติต่างๆของตำรวจทั้งหมดเลยนะ
งั้นเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับคุณหมวยอีกรอบหนึ่งละกันนะเนื่องจากว่าคุณรัมก็มีความสามารถในการพูดคุย ฉันก็เกรงว่าฝ่ายตรงข้ามที่คุยกับคุณรัมจะเสียสติแล้วก็สิ้นคิดไปก่อน ที่บทสนทนาจบลงนะ
ฉันคิดว่าฉันน่าจะหมดสติไปก่อนเขานะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ฉันเจอแก๊งคุณรำทีไรฉันรู้สึกว่าฉันใช้พลังงาน2 เท่านะเพราะว่าลิ้นฉันฟาดเพดานพังหมดแล้วตอนเนี้ย
จริงๆนะพูดปกติก็ได้นะ
ครับผม
เขามีหลายคนเหรอครับเขามาหลายคนเหรอครับนะ
มากันเป็นแก๊งเลยครับวันนั้นปวดหัวถึงกันต้องหนีไปนอน
มากันเยอะเลยเหรอครับ
เขามีเพื่อนเหรอครับ
มีค่ะ
นี่แกจะถามมากได้ไหมล่ะไอ้กรวกเอ้ย
อุ้ยไอใจ
ไอเคน
ไอ้
ร้าย
เขาไม่ให้ขายแล้วนะ
เบือก
รู้แล้วใช่ไหม
ไอ้กลวกคืออะไร
ลุง ลุงด่าเอง
ไอ้กลวกแปลว่า
เลือก
ไอ้กวก
อะไร
ไอ้กรวกนะที่มันเป็นกรวดกับหินกับทรายนะ
มันก็เป็นของดีสิครับมันทำให้น้ำสะอาดมันกรองน้ำได้
ไอ้กวก
เดี๋ยวนี้เครื่องกรองมันใช้เป็นกระดาษแล้วนะหลานเอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับคุณหมวยให้แล้วกันนะเข้าใจไหม
พี่ยูทำไมไม่อัปเดตให้เลยอ่ะ
ได้
คุณ
เหมือน
เลยนะ
รำ
กันไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อวานฉันเจอเหตุการณ์หนึ่ง มี ผู้ชายคนหนึ่งนะเข้ามาเหมือนปั่นป่วนพวกฉันกำลังขี่ขึ้นคร่อมมอไซค์อยู่ เขามาทำการถีบมอไซค์ฉันก็เลยซัดเบ้าหน้าเข้าไปสองที แล้วเขาก็บอกว่าให้ฉันพอแล้ว แล้วฉันก็เลยโอเคหยุดขึ้นคร่อมมอไซค์อีกก็วิ่งมาถีบฉันอีก ฉันก็เลยซัดเข้าไป สักสี่ห้าหมัดนะแล้วเขาก็ชัก มีดออกมาแล้วฉันก็เลยสวนเข้าไปจนเขาหลับเลยนะ ฉันผิดไหมอะนะ
คุณรำผิดไหมงั้นเหรอ
ใช่นะ
แล้วเขาตื่นขึ้นมาเอาเรื่องคุณรำไหมล่ะ
ก็ไม่เห็นหน้าเขาอีกเลยหลังจากนั้นนะ เพราะว่าให้โทรฉันโทรหาตำรวจให้ตำรวจมาหิ้วไปแล้วนะ แล้วตำรวจก็บอกว่าฉันมีหลักฐานไหม ในการที่ จะไปบอกเขาว่าเขาก่อความวุ่นวายนะซึ่งตอนนั้นนะใครจะเก็บหลักฐานทันแต่ฉันมีพยานยืนกันเต็มแลนเลยนะ
ที่นี่พยานไม่ได้ผลนะคุณรำ
นั่นแหละนะแล้วเขาก็บอกแค่ว่าคุณมีรูปหลักฐานไหมคุณมีรูปหลักฐานไหมซึ่งฉันมองว่าถ้าเกิดใช้รูปหลักฐานการอุบัติเหตุบางอย่างมันอาจจะไม่ทันนะ การรับฟังหรือการสืบสวนหรือการพูดคุยกับประชาชนแถวนั้นอาจจะใช้เป็นหลักฐานได้กึ่งหนึ่ง จริงๆเขาควรรับเรื่องแต่ฉันโดนข้อหาทะเลาะวิวาทนะ ฉันหงุดหงิดชะมัด
กฎหมายของที่นี่นะไม่ต่างกับกฎหมายไทยนักหรอกคุณรำ
เย้ย ฉันคิดว่าพวก เสาไฟฟ้ามันน่าจะมีพวกกล้องวงจรปิดคิดว่าจะใช้ได้เขาบอกว่ามันใช้ไม่ได้นะ
เสาไฟฟ้ามีแต่กินนารีครับคุณรัม
ถูกต้องนะ มันใช้ไม่ได้นะที่เนี่ยคุณรำต้องเรียนรู้อีกเยอะเรื่องการสืบสวนนะมันแทบจะเป็นไปไม่
อืม
ปูนฉันหาพี่สาว
ได้เลยนะ
นั่นน่ะสิ
ปูน
แล้วฉันถามว่าสมมุติว่าฉันอยากจะจับโจรที่พวกออกปล้นต่างๆเนี่ยฉันสามารถปลอมตัวได้ไหมเขาก็บอกอย่างที่น้าบอกว่ามันไม่ได้นะ
เอาคิดถูกนะ เดี๋ยวไปอัพ นั่นก็ได้ ประมาณ
ใช่มันเป็นกฎที่สร้างขึ้นมาเพื่อไม่ให้ตำรวจออกนอกลู่นอกทางนะคุณรำ
อืม
ฉันชอบนะเวลาคุยกับคุณรำอ่ะฉันรู้สึกเจ็บเพดานลิ้นมากเลยนะ
หนูชอบนะเพราะว่าคุณน้ำน่ารักน่ะ
ฉันก็บอกแล้วว่าน้าน่ะ น้าพูดปกติเธอฉันฟังรู้เรื่องน่ะ
ผมว่าที่เขาบอกว่า3 ชั่วโมงนี่น่าจะเรื่องจริงครับนะ
ฉันก็อยากจะช่วยคุณรามให้คุณรามได้เข้าถึงสักนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายไม่ตอบสนองฉันรู้ดีว่าอาการที่คนบางคนไม่ตอบสนองมันเป็นยังไง
อ่ะ พี่บ้าบอกว่าคุณลำชนพี่บะมาตะกี้
อืม ฮะฉันเหรอ
อ๋อฉันเองค่ะคุณคะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะคุณรามเขาเป็นคนที่ไม่เอา
ฉัน อืม
พี่ครับคนเดียว
ฉันน่ะ
ครับ
3 ชั่วโมงถ้าหลายคนนี้
คนที่ไม่เอาคุณเพราะว่าฉันโชคดีนะคุณ
ใช่
คูณเพิ่มไหมครับ
ไม่
อ๋อฉันไม่รู้เลยว่าคุณรามจะ
น่าจะคูณครับถ้าเขาพูดทีละคนนะ
เพิ่งเข้ามานะคะเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะฉันเพิ่งเข้ามาเนี่ยรถของคุณซ่อม
ลุงคิดหนักใช่ไหมล่ะ
ดีแล้วใช่ไหมปกติแล้วใช่
อะไรนะ
อ๋อใช่ค่ะรถของ
ไหม
ให้บิวถามให้บิวถาม
ฉันซ่อมดีแล้วค่ะ
ลุงครับคน
โอเ
แล้ว
ครับ
ค
เดียว 3 ชั่วโมงถ้ามาหลายคน
รถของคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนเดิมค่ะรถมัน
นี่ คูณไหมครับ
คุณเพิ่ม
คันใหญ่นะมันน่าจะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ฉันเป็นห่วงคุณนะแล้วฉันก็ไม่มีตังค์ด้วยนะฉันขอเบิกตังค์
หนีดิรออะไรอ่ะ กูหนีเลยอ่ะ
ลุงอยากออกไปจากตรงนี้แล้วเหรอ
หน่อยสิ ฉัน
อ๋อ
ลุงเขาเรียก
ฉันไม่
เอารถฉันอะไป
ลุง
เป็นไรค่ะไม่
ชนรถเขา
นี่
เป็นไร
ลุง
มาน่ะนะ
ค่ะฉันซ่อมแล้วนะคะ
อ๋อ
แล้วฉันก็ยังไม่ได้ไปขายปลาฉันไม่มีตังค์สักบาทเลยนะฉันก็เพิ่งขับรถไปชนรถคนอื่นลงน้ำไปฉันก็เพิ่งเสียค่าเปล่า
คุณรำเรียกอะไรเดี๋ยวฉันจะทิ้งกล่องซ่อมให้คุณรำสักหน่อย
เอ่ม369ค่ะนะ
นี่คือกล่องซ่อมแล้วก็หลานๆของฉันน่ะ ค่อนข้างที่จะอยากศึกษากับคุณรำสัก3 ชั่วโมงนะ
ลุง
สัก 3
ไม่ว่าจะเป็นไอ
ลุง
ชั่วโมงเหรอ
ยูกับใจรักนะ
จุนจ้านชอบคุณรำมากๆเลยนะครับ
จุนจานชอบคุณลำ
เชื่อมากเลยน่ะคุณ
ฉันก็
ใช่
ราม
ชอบคุณ
น่ะ
กับคุณวิสกี้
รามมากๆเลย
พี่
น่ะ
ค่ะ
บาก็ชอบครับ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย
นะ
อันนี้มีแจกลายเซ็นวันไหนเหรอครับ
ว่าไงครับคุณรำ
ชัวร์ใช่ไหมนะ
ชัวร์อ๋อไม่ใช่เลสนะคุณรำ ผมดาว75ดวงครับ
หมายถึงว่าน้องๆน่ะแบบชัวร์ใช่ไหมจะไปกับฉันน่ะพอดีฉั
I love you น่ะ
นอาจจะกัดหูหลานๆได้นะนะ
ไม่ได้นะน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะฉันจะปกป้องหลานๆเอง
ฉันกัดคืนได้น่ะ
เอาไปให้หมดเลยครับ4
ค่ะ
คนเนี่ยโดยเฉพาะคนผมเขียวๆนะ
อ๋อ
หนูอยากให้
นะขอเบิกยาพาราสัก 4 เม็ด
ลุงไปด้วยอ่ะ คุณราม
ใช่อยากให้ลงไปด้วย
ได้ไหมนะ
มันใช้ไม่ได้สิคุณรำ
ลงไปด้วยกันไหม
อ่า นะไปด้วยกันดีกว่า
มาฉันขอผ่านดีกว่านะ
ใช่ครับหนูอยากให้ลุงไปด้วยน่ะ
อยากให้ลงไปด้วยเหมือนกัน
อ้าวคุณรำน่าจะทำงานหนัก
ฉันอยากอ้าว
คุณรามไม่ยอมกินข้าวน่ะ
คุณรำทำไมไม่ยอมกินข้าวโอ๊ย
แล้วทำไมพี่บ้าไม่กินข้าวอ่ะ
เป็นลมเลยน่ะ ดูแลตัวเองได้นั่นน่ะ
เอา
ฉันไม่อยากที่จะอยู่ตรงนี้เลยนะ
ชิวนอนเองเลยอ๋อ
ฉันกลัวกลัวน่ะกลัวน่ะ
นอนที่นุ่มๆปวดหลังไหมก็ไม่นะฉันว่าก็สบายดี
ฉันอยากซุกอะไรนุ่มๆนะคุณรำ
แต่ อะไรอะนะ นุ่นนะนะ
ฉันอยากซุก
หรือนะอยากนอนหมอนโรงพยาบาล
ฉันอยากซุกอะไรนุ่มๆนะแต่ไม่มีคนให้ซุกนะ
นุ่มๆนุ่มๆแต่ไม่มีคนให้ซุกต้องใช้คนซุกเท่านั้นด้วยเหรอนะ
ใช่ ใช่ แต่คนคนนั้น
เออ
คุณ
น่ะก็มาหายหาย
คุณมาจากที่ไหนแล้วคะเนี่ย คะ
ฉันเหรอ
ใช่ค่ะ
มาจาก2026เนี่ย
2026โอ้ my god
อยากเดินทางไปกับฉันมาแต่ฉันไม่รับรองความปลอดภัยนะ
ฉันว่ายังดีกว่าค่ะ
นะตอนนี้ฉันยังไม่เจอทางกลับเลยฉันเริ่มคิดถึงบ้านแล้วนะ ฉัน
ถ้าคุณอยู่ที่นี่คุณจะคิดถึงฉันค่ะ
โอ้ น้าช่วยฉันด้วยนะ
ฉันช่วยไม่ได้หรอก
เพราะว่าเขาก็คิดถึงฉันเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ผมไม่ได้คิดถึงคุณแล้วนะครับ
วาย วาย
คุณไม่คิดถึงฉันแล้วเหรอคะ
นะ
ใช่ครับ
คุณตัดใจจากฉันแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ รู้เรื่องค่ะ
ตอนนี้ฉันยัง
ขอให้คุณไปดี ขอให้มีความสุข
เออ เออแล้วสองคนมางอนอะไรกันตรงนี้คะเนี่ย
อ๋อไม่ได้งอนค่ะ
ฉันปวดหัวมากเลย นะฉันเบื่อที่นี่อีกอย่างหนึ่งรถนะ
ทำไมเหรอครับ
มันเร็วเกินไปนะ ฉันเสาฉันชนทุกเสาเลยที่ฉันผ่านมา
น่าจะต้องเอาเสาออกค่ะ
อันนี้คุณรามก็ต้องคิดแล้วนะว่าคุณรามเอามือหรือว่าเอาตีนขับนะ
มี
ฉันมีความสงสัยบางประการนะ
เมื่อกี้ฉันเพิ่งแหกโค้งไปชนกับ พ่อหนุ่มหัวขาวที่ชื่อเซรานะนะ
อ๋อมันชื่อไอ้ป๊อปนะ
อืม ฉันแหกโค้งไปชนเขาแล้วก็ปิดเขาไม่ให้เขาออกไปจากร้านได้ด้วยนะนะ
อืม คนเนี้ยแหละผู้หญิงคนเนี้ยแหละ
เด็กๆเอาไง
พี่ราม
เอาไง
คุณรามที่เขาหักอกผม
ทำไมทำแบบนั้นล่ะครับ
คนนี้เหรอ
ใช่
ฉันช่วยชงช่วยชงให้ต่อไหมช่วยชงให้ไหมนะ
คนหัวเขียวๆที่เหมือนสาหร่ายเนี่ยแหละ ฉันว่าไม่เป็นไรดีกว่านะเพราะว่า
เขาดูขับรถไม่ค่อยเก่งนะ
เขาก็ไม่ได้ตอบสนองอะไรฉันนะฉันก็รู้สึกแล้วว่าฉันควร
ชนพี่อยู่เลย
อืม
จะไปต่อนะ
นะก็เดินหน้าต่อสิคะ
เดินหน้าต่อไม่ได้อะคุณรัม
ทำไมอ่ะ
เพราะเขาไม่ตอบนะ
หมายถึงว่านะก็ไปทางอื่นน่ะ
นี่ไงฉันก็ไปทางอื่นแล้วไงไปคนอื่นเลยไงคุณรัม
ทำไมบ๊ะจ่างไม่ได้ยินเสียงใครเลยอ่ะ
พี่เมฆสวัสดีครับ
ยังไม่มีใครพูดเลยครับ
ผู้หญิงนางผู้หญิงคนนี้นั่น
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
แหละที่ไม่สนใจฉัน
นึกว่ามันเงียบแบบอยู่ดีเงียบกริบไปเลยอ่ะ
<laughs> พี่บาสเจอจุนหรือยังครับเพื่อนเพื่อนอายุครับจุนจาน
ขับอะไรเบอร์นั้นน่ะ
สวัสดีน
เพื่อนอายุครับ
เจอแล
ะ
ขอบคุณมากคุณรัมงั้นเดี๋ยวไว้คุยกันนะคุณ
้วจำได้เลย
โอเคครับ
รัม
ตอนนั้นเขา เป็นเจ้าของบริษัทน่ะแล้วข่มขู่พี่
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ
แล้วก็ไล่ที่พี่น่ะ
ฉันจะพาหลานๆไปเลี้ยงก่อนนะ
ตอนนี้เป็นแม่บ้านแล้วครับ
อ๋อได้เลยนะ
เป็นแม่บ้านแล้วทำไม
ได้เลย
แม่
มัน
ไม่ใช่นะ
แล้ว
น่า
สูงสุดสู่
ไม่ใช่
จะเข้าพักผ่อนหรือเข้าไปนอน
ข้างล่างเหรอ
ไม่ใช่นะตอนนี้เป็น
ที่นอน ประมาณกี่โมงของเวลาสากลอ่ะนะ
เป็นหนี้อะครับ
น่าจะประมาณ
เป็นนี่
4-5 ทุ่มนะคุณรัมเนื่องจากว่าช่วงนี้ฉันพักผ่อนเร็วเพื่อที่จะตื่นมาวิ่งนะ
เป็นชื่ออะไรอยู่ฉาเลย
อืมได้เลยนะพอดีเจ้าวิกกี้มันมีคำถามมากกว่าฉันเนี่ยแต่ฉันรับสารมาไม่พอนะ
ฉันว่านะ ฉันจะต้องกินเกตเตอเรด
วิสกี้วิสกี้
วิสกี้
เพื่อเพิ่มพลังงานของฉัน
อยากคุยกับวิสกี้
ก่อนที่จะได้คุยกับพวกคุณนะ
อืมอันนี้เพื่อนๆฉันน่าจะเข้ามาคุยกันนะประมาณ5-6 คนเลยนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ไม่ให้พักให้ผ่อนนะคุณราม
น้าจะต้องกินประมาณ4 ขวดนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมจะอยู่รอแล้วกันนะถ้าเกิดว่าผมอยู่รอได้นะคุณราม
ได้เลยนะ จริงๆถ้าเกิดมีอะไร
ยังอีกเหรอ
ชวนอุ้มหน่อยพี่เหม่อแป๊บ
ฉันจะขอทิ้งข้อความไว้ก่อนละกันเผื่อน้าไม่ว่างเนี่ย
ได้เลยคุณรัม
จะได้ไม่เป็นการรบกวน นะไอ้คันนั้นมันยิงได้มา
ได้ครับ
มันยิงไม่ได้ครับคุณรัม
มันยิงไม่ได้เหรอแล้วมันมีปืนทำไมอ่ะ
มันมีไว้โชว์นะ
อ๋อ งั้นน่าจะไปเลี้ยงหลานแล้วใช่ไหมฉันจะได้ไปตกปลาต่อนะ
ใช่แล้วคุณรัม
คุณ คุณน้ำอยากเห็นแสงเหนือไหมครับ
แสงเหนือเหรอ
สีเขียวเขียว
เดี๋ยวจะให้ไอยูพาคุณรัมไปแล้วกันนะ
ใช่ครับ เออ
ไปไหนนะ
ไม่ไม่ใช่
โชคดีนะพี่ยู
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแสงเหนือที่จากที่มันออกมาจากรถคันนี้อะครับ
แสงเหนือยังน่ะยังฉัน
พี่
ลุง
เคยเห็นแต่แสงเหนือที่มันอยู่
ยูพี่ยูโชว์พี่ยูโชว์
ปิดการใช้งานแล้วยูอย่าเลยดีกว่า
ด้านบนน่ะ
อุ้ย
ยู
อุ้ยแสงเหนือมันผ่านไปแล้วอะครับ
แสงเหนือผ่านไปแล้วด้วยฉันมองไม่ทันสินะ
ใช่ ใช่แล้วครับคุณน้ำแย่จังเลยครับเสียดายมากๆเลยครับ
อ่าเสียดายจังฉันอยากเห็นแสงเหนือพอดีเลยพอดีที่บ้านฉันน่ะฉันคุยกับแสงเหนือได้ด้วยนะ
คันนี้ อุ้ยคุยได้ด้วย
ไม่คิดจะให้กู
จริงเหรอ
เหรอครับ
พักเลย
ครับ
ใช่
น่าสนใจ
คุยยังไงเหรอครับ
คุยผ่าน โทรจิตน่ะ
คุณลำครับแล้วภาษาที่บ้านคุณลำแบบว่าพูดแบบภาษาไทยหรือเปล่าครับ
เออใช่ก็พูดแบบนี้แหละ แต่อาจจะใช้ศัพท์กันคนละแบบนะอย่างที่นี่เขาเรียกตมใช่ไหม
ไอ้จุน
ที่บ้านฉันใช้คำว่ามุดเต็นน่ะ
จุน
ครับ
อันนี้สิ อันนี้เองรู้จัก
นะ
ผู้หญิงคนนี้ด้วยงั้นเหรอ
คนไหนเหรอครับ
คนเนี่ย
เออคือคนที่ลงจีบไม่ใช่เหรอเขาบอกเขาเหม่อให้หนูอุ้มอ่ะ
อ๋อเขาเมินเหรอคือเขา
ใช่ บอกก็
แม่งเขาไม่เอาลุงว่ะ
จุนพี่เหม่อแป๊บอุ้มมันอุ้มหน่อยหนูก็เลยอุ้มอ่ะ
คือเขาไม่เอาลุงอ่ะ
ทำไมอ่ะลุง
อ่ะครับว่าไงครับ
ครับสะดวกคุยสัก
ลุงหนูอาจจะหล่อเซ็กซี่แบบ
แป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้ครับได้
นี้อ่ะ
เห็น ทางเพื่อนผมบอกว่าน้ามาถามเรื่องแบบ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ครับ
เล่นที่เล่นอีสปอร์ตกันใช่ไหมครับ
ทำไมถึงไม่เลือกลุงหนูล่ะ
ใช่ครับ
เขาคุยอยู่
ลุงหนูอาจ
น้าอยากรู้
ว่า
จะหล่อเซ็กซี่ขนาดนี้
ตรงไหนไหมครับ
คือ
ผม
อันนี้ผมกำลังงงคือผม
ไปตรงนี้ได้ไหมครับ <laughs> ผมไม่ได้ยินแป๊บนึงครับ
โอ้ยกูปวดหัว ไอสัตว์หลานกูไปไหนอะ ไอจุนไปไหนไอจุน
ลุงจะไปแลนด์น้ำกันน่ะจะปรึกษาหารือกันน่ะ
เอ่อ
เรื่อง
ใช่แล้ว
อยากคุยกับแกเรื่องอนาคตน่ะลุง
ใช่เรื่องสำคัญมากเลยครับหนูอยากให้ลุงไปจัง
ใช่น่ะแต่วันหนึ่งเราจะได้ไปอนาคตด้วยกันน่ะ
ใช่หนูอยากให้ลุงไปฟังด้วยอะครับ
อ๋อ อ๋อ
ไปไหมน่ะ
โอเคมาจุนมานั่งกับลุงดิให้ไอยูนั่งกับคุณรำไปก่อน
เอาลุง
ไอแรปไปแรปไปด้วยกันไป
ป๊อด น้าไม่ขึ้นไม่ได้อ่ะ โอเค